สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
คุณอนุสราหรือว่าคุณนุชนะครับมีปัญหาเรื่องทอนซิลอักเสบกับไมเกรน
ค่ะ ค่ะ
เป็นมายังไงครับไอ้เจ้าสองโรคนี้
ก็เป็นมาเพราะว่าพักผ่อนน้อยตั้งแต่มีลูกอะค่ะประมาณ 4-5 ปีอะค่ะ
ครับ อือฮึ
เวลาที่อากาศเย็นมากๆนะคะหรือว่าทานน้ำเย็นมากน้ำแข็งมากเนี่ยพอตื่นนอนมาเนี่ย
ครับ
ก็จะรู้สึกแบบเจ็บคอ คอแห้งนะคะแล้วก็เจ็บที่โคนลิ้นกลืนน้ำลายไม่ได้ ถ้าไม่กินยานะวันนั้นทั้งวันนะคะถ้าไม่กินยาก็คือคอเนี่ย จะหันไม่ได้ค่ะหน้าจะหันไปหันมาไม่ได้คอจะแข็งมาก
ครับ ถ้าพักผ่อนตามปกติพักผ่อนเพียงพอเป็นไหมฮะ
ก็ยังเป็นอยู่นะคะแต่
ก็เป็น
เป็นค่ะ
ไปหาคุณหมอคุณหมอบอกยังไงครับ
เพราะ คุณหมอบอกว่าเป็น ภูมิแพ้ต่อมทอนซิล
ภูมิแพ้ที่ต่อมทอนซิล
ค่ะต่อมทอนซิลจะโต
อ่าฮะ ครับ
แล้วต้องไปฉีดยา
อือฮึ
เพราะว่าทานยาแล้วไม่หายต้องไปหลายรอบใช่
ทานยา กี่ปีแล้วครับที่รักษา
ประมาณ5 ปีค่ะ
ประมาณ5 ปีฉีดยาก็ไม่หายทานยาก็ไม่หาย
ค่ะ ไม่หาย
มีคำแนะนำสุดท้ายไหมครับ
แนะนำสุดท้ายก็ต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปอะค่ะ ก็แล้วก็มาเจอบิมเนี่ยแหละค่ะ
อืม เอ๊ะผมเคยได้ยินมีตัดได้ใช่ไหมฮะอาจารย์ฮะ
ก็คือทอนซิลเนี่ยจริงๆมันเป็นที่ดักจับเชื้อโรคนะคะ
ครับ
และทอนซิลนี่มันเป็นที่พักของพวกเซลล์เม็ดเลือดขาวที่จะ เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่สร้างภูมิคุ้มกันด้วย
ครับครับ
นะคะ แต่ว่าถ้ามันดักจับเชื้อโรคแล้วมันทำงานไม่ได้ดีระบบภูมิคุ้มกันไม่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นที่เพาะของเชื้อโรคต่อไปใช่ไหมคะกินยาไปทีมันก็ระงับไปทีหนึ่งต่อมามันก็เกิดขึ้นมาใหม่ได้อีกแบบนี้ค่ะ
อืม อ๋อ อ่าฮะ ครับอืม
มันตัดทิ้งได้เพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันไม่ได้เกิดจากที่นี่แห่งเดียวมันมีหลายแห่งที่ร่างกายสร้างได้เพราะฉะนั้นคนที่ตัดทอนซิลออกไปก็จะไม่มีเรื้อรังแต่การดักจับเชื้อโรคจะลดลง
ครับ อืม ครับ ครับเพราะผมเคยได้ยินมานะครับว่าคุณหมอบางท่านเนี่ยแนะนำให้ตัดทิ้งนะครับซึ่งแน่นอนละของของเราจะไปตัดทิ้งได้ยังไงล่ะไม่ใครก็เป็นใครก็ไม่อยากตัด
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยไอ้ไมเกรนนี่มายังไงฮะ
ไมเกรนก็เวลาอากาศร้อนๆพอเวลาอากาศร้อนจัดนะคะก็จะปวดหัวมากปวดที่ ท้ายทอยมาแล้วก็ขึ้นมาที่ซีกขวาค่ะ
ครับ
ขาด้านขวาแล้วก็มาปวดที่เบ้าตา นะคะแล้วก็ แบบเราต้องกระตุกที่โคนเส้นผมอะค่ะเพราะว่าปวดมาก ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะทานยาก็ไม่หาย
กระชากเลยใช่ไหมฮะ
ไม่กระตุกพอ <laughs> ยังไม่ต้องถึงกระชากกระตุกกระตุกอะค่ะแบบ เหมือนกระตุ้นเขานิดนึงอะมันปวดอะค่ะมันปวดแล้วมันมึนมากอะค่ะกระตุกให้มันรู้สึกเจ็บหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
เออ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 อ่าฮะ ครับ
ค่ะแล้วก็ต้องอาเจียนออกมานะคะถึงจะรู้สึกดีขึ้นจะโล่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยถามคุณหมอไหมครับว่า
บรรเทา
จะทำยังไงให้มันหายไป
ไม่มีอะค่ะ ต้องก็คือว่าถ้าอาการเกิดมาเราก็ไปหาคุณหมออีกก็เอายามาทานอีกแบบนี้ค่ะอยู่อย่างนี้ตลอดหนูจะต้องพกยาเนี่ยถุงยาเนี่ยติดตัวตลอด
อืม ครับ
ติดมากกว่าสามีอีกนะ
ติดยาใช่ฮะ
ติดยามากกว่าติดสามี
เอออันนี้เขาเรียกว่าติดยาควรไปถ้ำกระบอกนะฮะเนี่ย ทำไมถึงกล้าตัดสินใจลองบิมดูฮะ
ก็
คือในเมื่อผมเชื่อว่าประสบการณ์ของคุณนุชเองเนี่ยเจอผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหลายๆอย่างแล้ว
ค่ะก็ลองทุกอย่างแล้วค่ะอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะไม่ลองได้ไงใช่ใช่
มันจะเป็นอะไรไปใช่ไหม อ่าฮะ
แล้วเราก็อยากหายอ่ะเราก็
อยากหายอะไรก่อนอยากหายทอมซินหรืออยากหายไมเกรน
ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
ทั้งสองอย่าง
ค่ะทาน
ถ้าคิดว่าได้อย่างเดียว ซื้ออะไรอีกอย่างหนึ่งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแก้ทั้งสองอย่างเลย
ค่ะ
อ่าฮะ ก็เลยลองบิม
ค่ะตัวนี้ตัวเดียวเลยแก้ได้ทั้งสองอย่างเลย
เริ่มต้นจากขนาดเท่าไหร่ฮะ
2 แคปซูลเช้าแล้วก่อนนอนอีก2
2 แคปซูล
แคปซูล
ครับ
วันละ4 แคปซูล
วันละ4แคปซูลเป็นเวลานานเท่าไหร่ครับ
1 อาทิตย์
เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็หลับสบายตื่นมาก็สดชื่นแล้วก็อาการทั้งหลายก็ ไม่ปรากฏให้เห็นแล้วค่ะถ้า
อ้วนไหมฮะ
ไม่อ้วนค่ะ
ไม่อ้วนเหมือนตัวอื่นนะ
ค่ะ ค่ะแล้วผิวพรรณก็สดใสขึ้นด้วยเพราะปกติแบบเหมือนร่างกายเสื่อมโทรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือไหนจะพออากาศเย็นก็เป็นที่คอพออากาศร้อนก็เป็นที่หัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืม
ก็ไม่ค่อยดีขึ้นแต่ว่าทานตัวนี้ตัวเดียวทานบิมตัวเดียวดีขึ้นหมดเลย
ครับ ทานอยู่นานเท่าไหร่ครับ
ทานอยู่นานเท่าไหร่หมายถึงว่าตอน
จนรู้สึกว่าทั้งหมดเนี่ยหายไป
อาทิตย์เดียวค่ะ7วันใช่ค่ะจริงๆมันรู้สึกดีตั้งแต่3
สัปดาห์เดียวเหรอฮะ
วันแรกแล้วนะคะ3 วันแรกค่ะ
อาจารย์ครับ บิมเข้าไปทำอะไรพร้อมๆกันทั้งสองอาคารนะครับ
ครับ ก่อนอื่นผมต้องถามคุณนุชก่อนว่าใช้แคปซูล
สีเขียว
สูตรสีอะไร
สีขาวเขียวค่ะ
ขาวๆเขียวๆอาจารย์
ขาวขาวเขียวเขียวๆอะค่ะ
ขาวๆเขียวๆ
ค่ะ
แคปซูลที่ว่าเนี่ยกินเข้าไปแล้วก็จะทำให้ปรับสมดุลของภูมิคุ้มกันทำให้ร่างกายสร้าง เซลล์เม็ดเลือดขาว TH1 ชนิดที่1นะฮะมากขึ้น TH1 เนี่ย เมื่อมันสร้างขึ้นมาแล้วมันจะไป ก
กด
ดเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งคือ TH2
ครับ อ่า ฮะ
T helper cell
ครับ
2 ไอ้ TH2 เนี่ยมันคือต้นตอของอาการอักเสบ
อืม
นะอาการปวดอาการอักเสบทั้งหลายแหล่
ก็คือทอนซิลก็เกิดจากการอักเสบ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับไมเกรนก็คือเหมือนกับเส้นเลือดอักเสบ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็ง่ายๆ
อ่าฮะ
TH1 มันเพิ่มขึ้นจากการใช้แคปซูล
ครับ
แล้ว TH1 นั้นไปกด TH2 โดยด้วยวิธีการธรรมชาติ
ครับ
ที่ถูกสร้างขึ้นมานะให้เราดูแล สุขภาพของเรานะเมื่อ
อืม
TH2 กับ TH1 เข้าสู่ภาวะสมดุลอาการเหล่านั้นก็หายไป
ระหว่างที่ทานบิมเนี่ยคุณณัฐพงษ์ทราบไหมครับ
ทราบครับผม
สงสัยไหมฮะครั้งแรกเลยเนี่ย
ครับ ก็สงสัยฮะว่าเอ้ยไปเอาอาหารเสริมอะไรมาทาน
อ่า
นะก็แฟนมาบอกว่าเป็นมังคุด
ครับ
ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะฮะใน
อ่าฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีการวิจัยผลิต
อืม
ตัวนี้ออกมาฮะ
ครับ
ก็เลยให้แฟนลองก่อนรักแฟนนะก็ได้ให้แฟนลองก่อน
โอ้โห
ลองดู
คุณเป็นผู้ชายที่น่ารักมากเลยนะฮะ ให้แฟนลองก่อนนะ
คือปกติแฟนเขาจะค่อนข้างจะ มีอาการในเรื่องการเจ็บป่วยอย่างเงี้ยเป็นเรื่อง
ครับ
ปกติเขาอยู่แล้วฮะ
ครับ
งั้นเราก็อยากให้เขาหายก็เลยว่างั้นคุณลองทานดูแล้วกัน
อืม เอาจริงๆเอาจริงๆ
หวังดีหวังดี
เอาจริง
นี่จากใจครับจากใจ
จากใจ <laughs> ซึ่งจริงๆตัวเองก็มีอาการป่วยอยู่
ใช่ฮะใช่
อะไรฮะเป็นโรค
คือ ของผมนี่จะเป็นไซนัสอักเสบนะฮะ ก็คือ ติดจากครอบครัวเนี่ยฮะ คือเราเป็นครอบครัวที่ tag team ก็คือในส่วนของแฟนเนี่ย
มีสามีภรรยาคู่สามีภรรยามีบุตรยังครับ
ครับ มีนะฮะมีนะฮะครับครับครับ
มีลูกแล้วด้วยนะฮะอ่าฮะ
คือเราจะเริ่มเจ็บป่วยกันตอนที่มีลูกครบองค์ประกอบครอบครัว
มีลูกแล้วเจ็บป่วยพร้อมกัน
คือปกตินี้ทาง ทั้งภรรยานะฮะก็เขาจะมีอาการ ไมเกรนอยู่แล้วเป็นปกติซึ่งก็ทราบก่อนหน้านั้นแล้วก็
ครับครับ อ่าฮะ
มีต่อมทอนซิลอักเสบเนี่ยก็ทราบอยู่แล้วนะฮะ
ครับครับ
พอมีลูกปุ๊บ
อืม
ลูกก็เริ่มติด เริ่ม มีอาการเป็นภูมิแพ้แล้วก็ต่อมทอนซิลด้วยเหมือนกัน
ครับ
ครับก็เป็นอาการที่ คนในครอบครัวเนี่ย เหมือนจะเป็น
ทราบกันดี
ใช่ครับเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติ
เหมือนเป็น กิจวัตรประจำวัน
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับตื่นเช้าขึ้นมาก็ฟึดฟัดฟึดฟัดก็ว่าไปอ่าฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับก็คือทำให้ตัวผมเองเนี่ยจริงๆก็ปกติก็เป็นคนแข็งแรงปกติทั่วไป
ครับ
นะในเมื่อเรา เป็นอยู่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ย เราอยู่ด้วยกันนะมันทำให้เราติดหวัดติดอะไรจากคนในครอบครัวไปด้วย
อืม คือพอเขาเป็นเราก็ต้องเป็นด้วย
ใช่ใช่ครับมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ฮะอย่างนั้น
เออ อ่าฮะ
ครับต้องเป็นด้วย
ฟังดูเหมือนเรื่องดีๆอย่างนั้นไม่รู้นะฮะ ทำไมไม่เลือกที่จะไม่เป็นนะอ่ะเป็นรุนแรงแค่ไหนครับ
คือระยะแรกที่เป็นใช่ไหมก็คือ ไซนัสของผมเนี่ยมันจะพัฒนามาจากการเป็นหวัด
ครับ
นะเป็นไข้หวัดก็คือครอบครัวเราเนี่ยจะเป็นหวัดกันเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ
อืมเพราะทอนซิลอักเสบง่ายก็เป็นหวัดง่าย
ครับผม ครับ ครับครับ ก็คือทุกคนก็จะติดกันไปติดกันมาอยู่เงี้ยสลับกันไปสลับกันมาบางทีก็เป็นพร้อมกันเลย
ครับ อ่าฮะ
นะฮะก็
ไม่ค่อยไปหาหมอ
ตัวผมเองเนี่ยฮะก็จริงๆแล้วไม่ชอบไปหาหมอ
ครับ
ครับก็ถ้าเป็นเนี่ยก็คือจะใช้วิธีการไปซื้อยาซื้ออะไรมาทานนะฮะก็คือก็จะทิ้งช่วงว่าจะดูตัวเองนะฮะตัวนะ
ซื้อยาทานเองอ่าฮะ ครับ
ก็ว่าถ้าตัวเองเนี่ยถ้าแย่ก็คงไม่ต้องไปหาหมออีกทีหนึ่งนะฮะ
อ๋อ อ่าฮะถ้าไม่ไหวแล้วค่อยไปอ่าฮะ
คือ ใช่ใช่ครับจะเป็นคือเป็นนิสัยส่วนตัวฮะซึ่งจริงๆแล้วก็
ครับ
มีบัตรประกันสังคมมีอะไรตลอดซึ่งจริงๆก็เราก็ไปรักษาได้เลยตลอดใช่ครับใช่ครับ
อืมอืม โอ้ทั่วไปฮะไม่ฮะ ใครที่ไม่ถึงขั้น
ฮะ
ล่อแร่นี่ก็คงไม่อยากไปหาหมอเหมือนกันนะฮะ
ฮะ ใช่ฮะ ครับผม
เออเออ
ก็หลังจากที่ เป็นเนี่ยนานเนี่ย เหมือนว่าเป็นอยู่ระยะหนึ่งนะฮะแล้วก็ อาการของไข้หวัดเนี่ย ผมจะ หายช้าขึ้น นะฮะจากเดิมที่เคยเป็นประมาณ5
อืม
วันอันนี้ก็จะหายใช่ไหมฮะ
ครับ
มันเริ่มพัฒนาขึ้นเป็น7-8 วัน
อืม
หายก็โดยที่มีของแถมมาก็จะเป็นพวกน้ำมูกพวกอะไรเนี่ย
ครับ
จะไหลออกมาตลอดเวลานะฮะ
อืม
ก็พอเริ่มน้ำมูกเริ่มไหลมาระยะเวลาในการรักษาตัวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมฮะ
นานขึ้น
นานขึ้นก็ ปรากฏว่าถ้าสมมุติว่าตอนนั้นทานยาแล้วหายใช่ไหมฮะตอนนี้
ครับ
ไปพบอีกอย่างนึงคือไปพบอากาศที่อากาศเย็นนะโดนฝุ่นละอองหรืออะไรเงี้ยจะทำให้เรารู้สึก
อืม
จามแล้วก็เป็น
น้ำมูก
อาการน้ำมูกออกมาไหลออกมาเริ่มต้นนะเป็นอาการเริ่มต้น
ครับครับ อืม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือเป็นหนักๆขึ้นระยะนานขึ้นเนี่ย ก็รู้สึก เริ่มแรกก็คือจะปวดบริเวณจะ
โพรงจมูก
โพรงจมูกฮะแล้วก็บริเวณตาเนี่ยเหมือนว่าเป็นคนตามันจะร้อนแบบมันปวดเบ้าตาใช่ครับใช่ครับแล้วก็
เบ้า เบ้าตา
มีเสมหะแล้วก็มีน้ำมูกทั้งใสแล้วก็ข้นสีเขียวนะฮะแล้วก็
ครับ
ครั้งหนึ่งก็เคยจามออกมาแล้วก็สั่งน้ำมูกออกมานะฮะมันมีเลือดผสมมากับทาง้น้ำมูกด้วยซึ่งจะเขียวข้นปนกับเลือดมาในนั้นฮะจนกระทั่งมาเมื่อปลายปีนี้ฮะ
โอ เออเออ ครับ
ต้นปีนะครับต้นปีโทษทีต้น
ต้นปี 54
ปีนี้ใช่ครับใช่ครับ
อ่าฮะ
ก็คือแฟนเนี่ยได้มารู้จักบิม
ครับ
นะฮะแล้วก็ แนะนำไม่ทานแต่ผมรู้แล้วว่าเขาทานอยู่นะฮะ
อ๋อโอเคอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวขอเบรกตรงนี้นิดอาจารย์ครับไออาการติดจาก อาการของคุณนุชที่เป็นทอนซิลอักเสบนะครับมาสู่คุณณัฐพงษ์เองด้วยอาการหวัดจนพัฒนาไปเป็นไซนัสอักเสบนี่คือเป็นโอกาสที่มันเกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะเกิดขึ้นได้คือโดยเฉพาะหวัดเรื้อรังที่เป็นอยู่บ่อยๆเนี่ยมันจะพัฒนาเป็นไซนัสได้นะคะ
ครับ
อันนี้ก็เกิดจากการ ติดเชื้อนั่นแหละมันมีภูมิแพ้ผสมกับการติดเชื้อนะคะ
อืม
จนกระทั่งเกิดหนองเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ผลัดกันเป็นหรือเป็นพร้อมกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่
อ่าฮะ
จะหายขาดเนี่ยมันจะยากเพราะว่าเชื้อมันยังมีอยู่ในตัวของทุกคนอย่างคุณนุช
ครับ
ค่ะเป็นทอนซิลอักเสบเนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่าทอนซิลมันเป็นที่ดักเชื้อ นะคะ
อ๋อ
พอกินยาทีมันก็สงบไปทีแต่พอร่างกายอ่อนแอไม่ได้พักผ่อนเมื่อไหร่มันก็
ครับ
เด่นขึ้นมาใหม่นะคะ
แล้วมันก็กระจายได้
ก็กระจายได้แล้วก็การติดเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าถ้าคุณสามีรับเชื้อมาจากภรรยาแล้วมันจะต้องไปติดที่ทอนซิลมันไม่
อ่าฮะ ครับ
มันอาจจะติดที่อื่นก็ได้เพราะว่าช่องคอหูตาจมูก
มันต่อถึงกันหมด
มันต่อถึงกันได้มันแล้วแต่ว่ามันจะไปออกที่ไหน
อืม ครับครับ
นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นหวัดเรื้อรังด้วยนะฮะอันนี้ก็พัฒนาไปเป็นไซนัสได้
อืมรุนแรงถึงขั้นสั่งน้ำมูกออกมาเป็นเลือด
ครับผม
มีอาการปวดเบ้าตา
ครับ
เวลาก้มปวดโพรงจมูกไหมฮะ
ก็มึนก็จะมึนคือคล้ายๆว่ามันจะหนักหนักหัวหนักเหมือนไม่เหมือนว่าเป็นอาการเหมือนไม่สบายแต่หนักกว่า
อืม อ่าฮะเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายแล้วก็ผลัดกันเป็นอยู่นั่นแหละ
ครับ ครับ
คราวนี้รู้ว่าคุณนุชหายจากบิม
ครับผม
ใครบอกใครให้ลองรับประทาน
คือ
นุชบอกเอง
แฟนนะแฟน
แนะนำให้ลอง
คุณนุชบอก
มาบอกใช่ครับผม
ว่ายังไงครับ
ครับก็อยากให้ลองทานดูแต่จริงๆแล้วตอนที่ให้ลองนะฮะตอนที่ให้ลองเนี่ยคืออาการไซนัสของผมเนี่ยไม่ได้กำเริบนะฮะ
อืม อ่าฮะ
ก็ปกติอยู่ก็คือแฟนก็บอกว่าเป็นอาหารเสริมภูมิคุ้มกัน
ครับ
ลองทานดูสองแคปซูล
อืม อืม
ตอนกลางคืนก่อนนอนเราก็เลยโอเค
อืม
ลองทานดู
ลองก็ลอง
ลอง นี้ลองขึ้นมาก็กลางคืนนี่ก็คือปกตินี่ผมทำงานนี่คือจะ เครียดฮะทำงานเครียด
ครับ
ก็จะนอนไม่ค่อยหลับ
ครับ
ครับก็คือพอทานบิมไป2แคปซูลก่อนนอน
อืม
ก็ผิดปกติแล้ว หลับนานขึ้น
ผิด อ๋ออ่าฮะ
หลับสบายขึ้นนะฮะก็เลย
อ่าฮะ
นะครับก็ ตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยตื่นขึ้นมาก็ตกใจ
อืม
ว่าเอ้ย จะมีน้ำมูกนะฮะน้ำมูกใสๆเนี่ยฮะก็เข้ามาคั่งที่บริเวณจมูกแล้วก็มีเสมหะพอเป็นเนี่ยแฟนก็เลยให้ ลองทานอีกกลางคืนอีก2 เม็ด
อ้าวอย่างนั้นเดี๋ยวผมถามอาจารย์นิดนึงก่อนครับว่าอาจารย์ครับ
นะ
ปฏิกิริยาแรกคือนอนหลับสนิท นะครับบิมเข้าไปทำอะไรสองก็คือทำไมมีอาการของน้ำมูกที่มากกว่าปกติมาคั่ง
ก็อันนี้เป็นสิ่งปกติของบิมอยู่แล้วว่าที่ทำให้หลับดีขึ้นนะคะ ที่มีน้ำมูกคั่งขึ้นนี่เข้าใจว่านะคะ เนื่องจากบิมเนี่ยเพิ่มทั้ง TH1 และ TH17
ครับ
ซึ่ง TH17 ซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าระบบภูมิคุ้มกันของคุณไม่ได้อยู่ในสภาพสมดุลมาก่อนถูกไหม ร่างกายกำลังปรับ ถ้ามันเกิดปุ๊บปั๊บไปเพิ่ม
อืม
TH17 ขึ้นมาอันนี้ก็ก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้ขึ้นมาได้
ครับ
นะคะแต่ว่าถ้าต่อไปคุณกินต่อไปต่อไปเดี๋ยวลองเล่าดูซิฮะว่าต่อไปเป็นยังไง
อ่าโอเควันแรกมีน้ำมูกคั่ง
ครับผม
วันที่สองต่อมา
คือวันที่สองนี่หนักกว่าเดิมฮะ
หนักกว่าเดิมหมายถึงมีมากขึ้น
ใช่ครับ หนัก มีมากขึ้นฮะแล้วก็ สั่งน้ำมูกออกมานี่คือเราไม่เคยเป็นอะไรที่แม้กระทั่งเราเป็นหวัดหรือ
คือช่วงนั้นไม่เป็นไซนัสด้วยนะ
ถูกต้องครับ
อ่า
ครับก็คืออยู่ดีๆเนี่ยคือร่างกายเราปกติเนี่ยคือพอเราทานบิมเข้าไปแล้วเนี่ยมันหนักขึ้น
ครับ
วันแรกก็โอเคยอมรับได้นะฮะก็
อ่า เอ้ยจิบจิบเล็กๆโอเคอาจจะเพิ่งปรับ
โอเคครับ วันที่สองหนักกว่าเดิม ไม่ได้แล้วอย่างนี้ก็เลยบอกให้แฟนก็คือให้ทางแฟนเนี่ยเข้ามาถามสอบถามทางอาจารย์ด็อกเตอร์นะฮะก็ทางอาจารย์ด็อกเตอร์ก็บอกว่า
ครับ
สงสัยจะเป็นไซนัสหรือไม่นะฮะก็ถ้าเป็น
อ๋อ อือฮะ
ก็อาจารย์บอกว่าไม่เกิน7 วันให้แฟนคุณลองทานดูนะฮะ
อ่า ครับ
หลังจากนั้น
อาจารย์ด็อกเตอร์บอกว่าให้ทานต่อนะไม่เกิน7 วันแฟนคุณหายจากไซนัส
อืม
ครับ
เราก็มั่นใจเลยไปบอกแฟนโคเดี๋ยวนั้นเลยป๋าป๋าป๋าเป็นไซนัสหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
มีอาการไซนัสมาหรือเปล่า
บอกว่าอ้าวไม่รู้เหรอว่าป๋าเป็นไซนัสเฮ้ยไม่รู้อ่ะเนี่ยด็อกเตอร์บอกมาเลยนะว่าเป็นไซนัสหรือเปล่าให้ทานต่อ ไม่เกิน7 วันหายจากไซนัสเลยอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ คือตอนนั้นคุณนุชก็ไม่ทราบว่าคุณณัฐพงศ์เป็นไซนัส
ไม่ทราบไม่ทราบค่ะ ใช่
อ๋ออาจารย์สันนิษฐานว่าจะเป็นไซนัส
เพราะว่าที่ไม่ทราบเพราะว่าอาการของไซนัสนี่มันคล้ายๆกับไข้หวัด
เหมือนเป็นหวัดนั่นแหละไม่ค่อยรู้อ่าฮะเสร็จปุ๊บวันที่สองทานหนักขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
วันที่สามล่ะ
วันที่สามนี่ทางอาจารย์แนะนำมาว่าเป็นใช่ไหมซึ่งเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์รู้ได้ไงเราเป็น
พอได้รับคำตอบจากอาจารย์ อาจารย์แกนั่งทางใน
<laughs> สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมอาจารย์รู้ได้ไงว่าเราใช่ว่าปกติผมก็ไม่ได้เข้ามาที่นี่อยู่แล้วฮะ
ท่านมีของ ครับ อ่าฮะ
ก็วันที่สามก็พอดีทางแฟนเนี่ยก็บอกว่าอาจารย์บอกมั่นใจได้เลยว่าไม่เกิน7 วัน
อืม
ก็เราก็เอาโอเคทานต่อ
ขออีก7 วันนะ
ครับทานต่อ
อ่า
นี้ทานไปอีกประมาณไม่ถึง7 วันนะ5 วัน
อีก5 วันต่อจากนั้น
ไม่ฮะคือนับตั้งแต่วันแรกคือผมทานแค่
อ๋อน่าจะถึงวันแรกก็คือทานต่อไปอีก3
ห้าวัน
วัน
ใช่ครับ
นะครับเป็นเช้าสอง
ครับ
ก่อนนอนสองอ่าฮะแล้ว
ครับครับ คือวันที่สามเนี่ยปริมาณของน้ำมูกที่มาข้างบริเวณจมูกแล้วก็ในเสมหะในคอเนี่ย
ครับ อืม
ลดปริมาณลดน้อยลง
เริ่มลดลง
ใช่ครับ
อืม
พอลดน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันที่ห้าก็ไม่มีอาการของน้ำมูกหรือว่าเสมหะมารอที่ บริเวณจมูกใช่ครับใช่ครับ
ที่โพรงจมูกอ่าฮะ หายเลย
ครับ
อันนี้ก็อย่างที่อาจารย์พิเชษฐ์ได้บรรยายเมื่อตะกี้
ครับ
ถ้าคุณมีอาการภูมิแพ้อยู่ก่อน เมื่อทานเข้าไป TH17 เนี่ยมันจะไปทำให้ความรุนแรงของโรคเพิ่มขึ้นก่อน
ครับ
นะฮะแต่ว่าต่อไปหลังจากที่ร่างกายปรับระบบภูมิคุ้มกันได้เข้าสู่สภาพสมดุลแล้วมันก็จะดีขึ้น
อาจารย์ครับ คนที่มีอาการคล้ายๆคุณณัฐพงศ์ จะเห็นผล ช้าเร็วอย่างนี้เหมือนกันไหมครับ
คือกรณีของคุณณัฐพงษ์เนี่ยมันไม่ใช่หวัดธรรมดาเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันมีเชื้ออยู่ในไซนัสแล้วก็อักเสบ
อืม
ถึงขนาดมีเลือดออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็คืออักเสบค่อนข้างจะรุนแรง
ครับ อันนี้ถือว่ารุนแรง
ครับ
อ่าฮะ
นะฮะรุนแรงเพราะฉะนั้นก็ใช้เวลานานหน่อยนะถ้าคนเป็นแพ้อากาศเฉยๆเนี่ยวันสองวันก็รู้เรื่องแล้ว
อาจารย์ใช้คำว่านานหน่อยนี่7
นะครับ
วัน 5 วันเองนะฮะ
ก็คือเราก็ไม่ได้โม้นะอันนี้คือจากประสบการณ์ของเรา คือจริงๆผมก็ไม่เคยรู้ว่ามันจะรวดเร็วอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ก็จากประสบการณ์ของเรามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม
ทีนี้กรณีอย่าง เนี้ยเราจะอธิบายได้อย่างไรนะครับกรณีเนี่ยมันก็คงมีการติดเชื้อข้างในอยู่นะครับ
ครับ
แล้วซึ่งมันทำให้เกิดหนองเนี่ยอาจจะเป็นพวก Staphylococcus aureus ด้วยหรือเปล่า
ครับ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อ ผลิตภัณฑ์ของเรา เมื่อใช้แล้ว มันก็ไปสร้างเม็ดเลือดขาวชนิดเป็น TH1 นะครับ TH1 ซึ่งเรียกว่า T helper cell เนี่ย
ครับ
มันก็เป็นตัวช่วยที่จะไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวนักฆ่าที่เรียกว่า killer cell phagocyte ทั้งหลายแหล่
อืม
NK cell ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ ทำหน้าที่ได้ดีขึ้นก็คือสามารถที่ไปจัดการกับเชื้อที่ทำให้เกิดการอักเสบ ได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็คืออาการ
ครับ
ที่ติดเชื้อนั้นหายไป
อืม
อาการอักเสบก็เลยลดลงนะครับ
อืม
ทีนี้ในช่วงต้นในระหว่างที่ TH17 มันไปกำลังควานเนี่ย
ครับ
ทำให้การรุนแรงขึ้นเนี่ยไอ้ตัวนี้มันก็ทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพออาการอักเสบเชื้อมันหายไป
อืม ครับ
ถึงแม้ว่า TH17 มันจะเพิ่มมากเท่าไหร่ก็ไม่เป็นปัญหาแล้ว
ไม่มีผลละละครับและนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ครอบครัวมีความสุขแล้วนะฮะ
ดีมากครับ
ไม่ต้องผัดกันเป็นหวัดนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ใช้ชีวิตอย่างเป็นความสุขแล้วก็มีคุณภาพด้วยนะครับขอบคุณครอบครัวสุขใสเกียรติกุลนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ